สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับพี่พัชนีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่พัชนี
เป็นไรคะ
เศรษฐกิจมันตกมาก คืออย่างนี้พี่พัชนี โอเคว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันตกนะฮะ แต่ว่ามีบางคนเนี่ยเขาไปดูลายมือ ไม่ใช่ว่าเอ่อเขาไปวัดวัดมือ
อืม
วัดมือกับพวกลูกศิษย์ที่ว่ามาร่ำมาเรียนกับพี่พัชนีนี่นะฮะเขาก็วัดมือ เขาก็พอจะรู้ว่าตุ๊บเขาดูแล้ว เอ้ย ช่วงนี้เขาไม่มีเส้นตัด
อืมก็นับว่าโชคดีไปอ่า
อ่าก็โอเค แต่โอ้โหเขาเห็นเลย อีก อีก สามสี่ ปีข้างหน้านี่ครับเส้นตัดมาเป็นพืชเลย
อืม อืม อืม
โอ้แล้วก็พอรู้เพราะดูคลิปเราบ่อย ใครมีเส้นตัดขวางนี่
อืม
โอ้โห อันตรายแล้วเว้ยอันตรายแล้วว่า
อืมอืม
ใจเสีย เขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไงช่วงตอนนี้ที่เขาจะไปรับไอ้ตรงนั้นได้ มันมีช่องทางที่เขาที่จะพอไปเจอเส้นตัดแล้วเขาจะยังรวยได้ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
โอเคค่ะ
ครับ
กลับไปหาคนนั้น ให้เขาอธิบายว่าเส้นตัดคืออะไร
ครับ อ๋อ
ในเมื่อดูให้เขาว่ามีเส้นตัด
ครับ
ก็จะต้องบอกเขาว่าเส้นตัดคืออะไร
ครับ
นะคะ แต่การที่เส้นตัดข้างหน้าเนี่ย
ครับ
แล้วดูล่วงหน้า
ครับ
ห้าหก ปีเนี่ย มนุษย์คนเราเนี่ยเปลี่ยนความคิดแทบจะทุกเดือน
อ๋อ
นะคะ นักธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยเขาดูปีละครั้ง
ครับ
เพราะนักธุรกิจเนี่ย
ปกติที่มาดูกับพี่พัชนีนี่
อ่า ปีละครั้ง
เรานักธุรกิจเขาจะมาดูปีละครั้ง
อ่า ไม่มีใครสิบปีดูครั้งหนึ่งหรอกค่ะ บางทีมาปีหนึ่งมาตั้งหลายครั้ง
เขาดูเพื่ออะไรปีละครั้ง
ปีละครั้งบางทีนักธุรกิจที่มีเงินเยอะๆมีไหมห้าปีจะเดินเป็นถนนราบเรียบไม่ทำการค้าอะไรเพิ่มเลย
ครับ อ๋อ
ไม่มีค่ะ
มันมีทางแยกหลายทาง
ใช่ค่ะ เอาบางทีเขาไปเล่นหุ้นละ
ทีก็เปลี่ยนไปตรงนู้นก็ต้องลงตรงนั้น
อ่าอ่าใช่เขาต้องไป เดี๋ยวไปทำนู่นเงินไปทำนู่นทำนี่
อื ม
ไม่มีใครอ่ะห้าปีมาดูทีนึง
อืมพลังงานมันจะเปลี่ยนใช่ไหมมันเหมือนกับ
นะคะ ไม่ใช่พลังงานค่ะ พลังเงินนั่นแหละนะคะ เขาก็อยากจะไปลงทุนนู่นลงทุนนี่
เอ่อ ทุกหนึ่งปีควรจะมาดูสักครั้งหนึ่ง
ปีละครั้งค่ะ
อย่างน้อยนะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้ว แล้วอย่างแบบ
แล้วห้าปีเนี่ยบางทีเส้นไม่ตัดก็จริง แต่คุณไปทำในอาชีพที่มันไปไม่ได้เนี่ยมันก็ช้าลง
เออ
หรือบางทีไปซื้อหุ้นอย่างเงี้ย หุ้นไม่ไปก็จบนะคะ
ครับ
ไม่ใช่เส้นตัดเจ๊งอะ บางทีค่อยๆทยอยเจ๊งก็ได้
แล้วไปถึงจุดนั้นก็เจ๊งเต็มที่เลย
นะคะ ไอ้ตรงไอ้จุดนั้นก็ซวยเต็มที่ไป เกิดในทางกลับกันเกิดเขาไม่ได้ลงทุนอะไร
ครับ
เขาไปเขาเรื่อยๆ พอถึงตรงนั้น เส้นตัดเขารู้ตัวอยู่แล้ว เขาก็ระวังตัวไม่ขยายธุรกิจ
อ๋อ
เขาก็โชคดีไป
อืม แล้วทำไมนักธุรกิจที่เก่งๆเขาต้องมาปรึกษาพี่พัชนี เขาก็เก่งของเขาอยู่แล้ว
เขาเคย
ทำไมเขาจะต้องมาปรึกษา
นักธุรกิจเขาเก่งเรื่องอะไร
นักธุรกิจเขาเก่งเรื่องการหาฟังก์ชัน หา หาการเกี่ยวกับหาเงินจะลงทุนแบบไหนอะไรอะไรพวกนี้นะฮะ
แล้วนักธุรกิจรู้จังหวะชีวิตไหม
นักธุรกิจรู้จังหวะชีวิตไหม ไม่น่าจะรู้นะ
อ่ะ ก็ถ้าถ้าไม่รู้เขาต้องหาคนที่รู้นักธุรกิจไม่ได้เก่งซะทุกเรื่อง
ไม่รู้อ่ะ อ๋อ
นักธุรกิจทุกบริษัท
ครับ
ต้องมีที่ปรึกษาหมด
อืม
เข้าใจใช่ไหมฮะ
ครับ
นะฮะ
ของพี่พัชนีแสดงว่าพี่จะรู้จังหวะ
เขา พี่เป็นที่ปรึกษาฝ่ายจังหวะ ช่วงจังหวะ
จังหวะ เต้นครับ
เต้นไม่เป็น
เอาก็จังหวะไงจังหวะก็ฮะ
ช่วงจังหวะเวลา
อ๋อจังหวะ
ที่เหมาะสม
ไม่ใช่จังหวะเต้น
ค่ะ
จังหวะเวล
แต่ไม่ได้บอกว่าเออคุณจะต้องไปทำไอ้นู่นไปทำไอ้นี่ไม่เกี่ยวเลยมันไม่
เออคำนี้ดีนะ
อืม
โค้ชจังหวะก็เรียกว่าถ้ามาปรึกษาพี่พัชนีนะฮะบางคนที่เห็นเส้นตัดขวางอีก สามสี่ ปีข้างหน้ายังไม่ต้องกังวลมาก
นักธุรกิจเขาเก่งอยู่แล้วเขามองธุรกิจออกแต่เขาไม่เขาไม่รู้จังหวะ
ครับ ครับ อ่านแผนที่ตรงนี้
ใช่
แล้วก็จะเป็นโค้ชจังหวะให้กับท่านทุกท่านนะฮะ
ใช่ ใช่
พี่พัชนีจะมาเป็นโค้ชจังหวะให้กับทุกคนที่มาโทรเข้ามาและปรึกษา
ใช่แต่คุณต้องเป็น ไม่ใช่ดื้อทำอะไรไม่เป็นหนูไม่เป็นน่ะแต่หนูอยากรวยบอกไม่มีในโลกนี้
อ่า แล้วปรึกษาให้กับทุกคนหรือเปล่า
ทุกคนค่ะ
ที่โทรเข้ามาแล้วมาหาใช่ไหม
อ่าต้องมาหาค่ะแต่ถ้าโทรมาไม่เห็นลายมือตอบไม่ได้พี่เพราะพี่เป็นคนอ่านลายแทงของชีวิตบนฝ่ามือ
แล้วไม่เลือกที่รักมักที่ชังเลยนะ
ทุกคนเข้ามาจะต้องอ่านเหมือนกันหมด
มาไง
คุณจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีจะเป็นใครไม่สนใจเพราะว่าต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพราะมีการอัดเทป
แล้วเป็นการช่วยเหลือให้คุณเป็นคนดีขึ้น
เอาหัวใจไปใส่ตรงนั้นเลย
คุณจนมายังไงก็จะช่วยให้ดีขึ้นคุณตอนนี้กำลัง
พยายามช่วยแต่คุณจะไปไหม
คุณจะตอนนี้คุณกำลังตกอับยังไงก็จะช่วยฉุดดึงให้ให้ขึ้น
อ่าแต่คุณจะยอมขึ้นไหม
คุณรวยอยู่แล้วก็จะทำให้รวยยิ่งขึ้น
ใช่
นะฮะคือพยายามช่วยอย่างเต็มที่เพื่อหาจังหวะชีวิตของคน
ค่ะ หาจังหวะที่ดีที่สุด
ส่วนหนังสือตรงนี้นะฮะช่วงที่กำลังรอ ไม่รู้จะมาถึงเมื่อไหร่นะฮะเอาชุดหนังสือนี้ไป
อืม
สำคัญมากนะฮะท่านจะรู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองอย่างชัดเจน ไปสร้างอะไรได้ต่างๆนานา
สร้าง connection สิ
นะฮะ หาเพื่อนแท้เพื่อนไม่แท้ได้นะฮะ
อืม ค่ะ
หาพ่อตาหาลูกเขยให้
อ่า
นะฮะ
คัดเลือกบุคลากรคัดเลือกลูกเขยคัดเลือกลูกสะใภ้คัดเลือกบุตรบุญธรรมวางแผนให้ลูก
เพราะจะรู้หมดเพราะจะรู้หมดจากตรงนี้นะฮะใครเซ็กเสื่อมเซ็ก
มันได้หมดฮะ ใช่ใช่จากแนวทาง อ่าใช่
อะไรใครโดนฟันไม่โดนฟันอะไรไม่รู้หมด
ใช่ เอ้ยโดนฟันไม่โดนฟันต้องจับจังหวะชีวิต ต้องรู้จังหวะ
อ๋อ อันนั้นไปอีกขั้นหนึ่งอาจต้องไปเรียน
ใช่ใช่ฮะ
นะฮะมานะครับก็เรียกว่า เรียกว่ารู้อย่างน่าประหลาดนะฮะถ้าท่านไปท่านจะพบกับความมหัศจรรย์ของหนังสือชุดนี้ไม่ต้องกลัวว่าไม่เข้าใจเพราะจริงแล้วทุกคนนะเข้าใจหมดแต่ว่าบางทีเกิดความสงสัยบางอย่างที่มันยังคาใจนิดหนึ่ง
ถ้าสงสัยก็ถ้าสงสัยโทรเข้ามาถามส่งไลน์เข้ามาถาม
ส่งไลน์มาหาพี่ไข่พี่ไข่จะตอบทุกคำถามเลยฮะให้ชัดเจน
ได้ ค่ะแต่ไม่ได้หมายถึงการสอนนะ
ครับ
ให้คุณดูไปก่อนแล้วติดตรงไหน
ครับ
ก็ไลน์เข้ามาค่ะ
ครับนะครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะนะคะวันจันทร์อังคารพุธนะคะที่ดิฉันรับดูโทรเข้ามานัดล่วงหน้าได้ที่เบอร์
ครับ ครับ
ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง เจ็ด เก้า พัน
อืม
ศูนย์ แปด สี่ ห้าสองเจ็ด เก้าพัน นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอให้สมหวังร่ำรวย ทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ